สวัสดีครับ อยู่กับผมช่างเอ็มแต่งรถเชียงรายอีกแล้วนะครับ วันนี้เรามาส่งงานนะครับผมตัว REVO นะครับ GR Sport นะครับ ตัวนี้ก็ป้ายแดงเลยนะครับ วันนี้ลูกค้าก็มาเลือกนะครับ งานกับเราก็คือเป็น Silent Seal นะครับ ตัวนี้ก็จะเอาไว้เก็บเสียงภายในรถนะครับผมเดี๋ยวขอฝั่งนี้เลยครับ <coughs> ตัวนี้เลยครับผม อ่าวันนี้เราจะมาเป็นคลิปสั้น ๆนะครับ แต่คุณภาพเยี่ยมนะครับผมอ่าเนี่ยนะครับก็จะเป็น Silent Seal นะครับ เราก็จะสอดเข้าของเดิมตรงนี้นะครับ ตัวนี้จะไม่มีการแกะใดๆนะครับ เพียงแค่สอดเข้าไปด้านในนะครับ คือของเดิมเนี่ยมันจะยุบนะครับ ตัวนี้เราเราดูซูมใกล้ๆครับ ตัวนี้เราเราจับเลยนะครับ มันจะไม่ยุบแล้วนะครับเห็นไหมครับ นี่นะครับ คือเราก็จะสอดเข้ายางหมดเลยนะครับสี่บานนะครับผม อ่าเดี๋ยวตอนปิดนะครับ จะเสียงมันจะแน่นนะครับ ถ้าเราปิดเบาๆนะครับ มันจะไม่ค่อยมันจะไม่ล็อกแล้วนะครับนะครับ มันจะดีดออก เราต้องใช้แรงนิดนึงนะครับครั้งแรกนี้นะครับนะครับเสียงมันแน่นนะครับ อ่ามาดูบานหลังกันบ้างนะครับ นี่นะผมนี่ก็สอดลงเหมือนกันนะครับ นี่นะครับตัวนี้ สอดเข้าเหมือนกันเลยนะครับ ลองดูนะครับนะครับ นะครับ อันเก่ามันจะนุ่มๆนะครับอันเก่าจะนุ่มประมาณฝั่งนี้นะครับลองดูฝั่งนี้ก็ได้ครับนี่นะครับ นะแล้วกดเนี่ยมันจะแบนเลยนะครับผม อ่า นะครับนี่ก็เหมือนกันนะครับผม ผมดูฝั่งนู้นเลยครับ นี่นะครับผมฝั่งนี้ก็ใส่ลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะครับ เหมือนกันนะครับ ผม Silent Seal เก็บเสียงนะครับ แน่นแข็งแรงนะครับ เดี๋ยวลองดูปิดนะครับ นะครับ มันจะเด้งนะครับนี่ แข็งแรงครับ ครับผมบานหน้านะครับ บานหน้าก็สอดให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะครับ อยู่ด้านในนะครับ ผม นี่นะครับ โอเคนะครับผม ปิดเหมือนกันนะครับ ต้องใช้แรงนิดนึงนะครับ โอเคนะครับผม ลูกค้าท่านใดนะครับ มีปัญหานะครับ หรือว่ารถเก่าๆเลยนะครับ มีปัญหาเวลานะครับ เราขับไปเนี่ย จะมีเสียงลมเข้ารถนะครับ หรือว่าลมสะท้อนเข้ามานะครับ ได้ยินเสียงนะครับ เวลาเราขับเร็วๆนะครับ สามารถเลือกใส่ Silent Seal ได้นะครับ เก็บเสียงลมเข้าแน่นอนนะครับผม ลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจนะครับ งานไฟหรืองานอัปเกรดหรืองานชุดแต่งต่างๆนะครับ ติดต่อเราได้นะครับ แต่งรถเชียงรายนะครับ ผม ปัจจุบันก็มีอยู่สองสาขานะครับ ก็จะมีที่นางแลแล้วก็แม่สายนะครับฝากติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ